โอ้ยเกือบยกเกือบยก หนุ่มบอสหนุ่มบอส ไหน เฟซบุ๊กอะไร จะให้สาวๆ add มาเหรอ อะไรเนี่ย บอส อะไรอ่านว่าอะไร ฮะ
เอ้ยเดี๋ยวเขาก็เห็นเองแหละ
บอสสโนอา
โนอาดีไม่มีสัตว์
เหรอ บอสสโนอา เอาลึกๆเลยเอาลึกๆเออ ยาวไป เออ อู้เฮ้ยมันจะยกได้เหรอเนี่ย อุ้ยตาย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ เฮ้ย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 จริงไหม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอันตรายนี่ เฮ้ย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 ว่านี่ โอ้โหเฮ้ย โอ้โหเอาไงนี่ ตาย ช็อตเด็ดช็อตเด็ดเลย เฮ้ย เอา <laughs> อ่ะเดี๋ยวพี่แคทช่วยครับ โบกเอง <laughs> เองยังเป็นคนโบก ไอ้บอส บอสจัดให้ บอสบอกเดี๋ยวดินด่วนไม่มีช็อตเด็ดให้ เอฟ ซี ดู บอสเลยจัดให้เลย โอ้ยย้อนแสงได้ปะ พอพอพอ ยกได้ยกได้ ยกเลย ตัวนี้น่าจะสองหกครับเครื่องสองหกศูนย์ เฮ้ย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  เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ อุ้ย อุ้ย เกือบล้มไหม โอ้ อืม อุ้ยอันตรายไหมเมื่อกี้ แม่ ก็อยู่หน้างานเจ็ดแสนคิวครับพี่น้องอู้ โกยลงหน่อยบอสโกยลงหน่อยนั่นนะเต็มเลย เออ นั่นละ ขนมาขนกลับก็เดี๋ยวขาดทุน โอ้ยกระบะ ไป เดี๋ยวเราชมคันต่อไป โอ้ยดีเสร็จงานนี้สงสัยต้องไปทำบุ้งกีใหม่ครับ <laughs> โอ้ย เย้ โอ้กระดอกกระดเลย โดนแกล้งครับพี่น้อง เอามาดูอีกรอบหนึ่งครับ อันนี้คนโบครับนี่ หนุ่มบอส เอาไอ้สรุปเองจะโบกไปทางไหนนี่ ไปบอกไปบอกเขา เอาดำเลยครับ ยังไม่ให้เทลูกเป้ โอ้ย เออ ถอยถอย เออ โอ้ติดคือเรา ถอยอีก ถอยยกเหยียบเบรกแรงๆ เออ โบกรถเป็นไหมเนี่ย
โบกไม่เป็นหรอกไม่อยากจะโบกเลย้ครับ
โอ ฮะ
ไม่อยากจะโบกเลยครับร้อน
ร้อน เมื่อไหร่งานจะเสร็จ
ตักแล้ว ไกลแล้วถ้าฝนไม่ตกก็สองสามวันเดี๋ยวก็เสร็จ
ใกล้แล้ว ลงจากแมคโครก็ไปขับรถไถโอ้ไอหนุ่มบอสครับ ขยันว่ะแต่ยังไม่มีเมียนะนี่ เดี๋ยวให้หนุ่มบอสระเบิดกองดินให้ดูนะ <laughs> ติดต่อให้เอ้ยติดต่อผู้สาวให้บอสสักคนนะ เพราะว่าแม่นางทั้งห้าเริ่มอู้งานครับ ไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่ อู้ขี้เกียจ อันนี้มันรุ่นไหนเนี่ย คูโบต้าแปดห้าสี่ศูนย์ โอ้โห ย้ำคาดช่วยเลย อะไรอะไร เอื้อ ยกล้อหน่อยยกล้อ โอ้ย อืม ระวังผ่านหลังหักนะ อืม เอื้อ ประมาณสัก สามที เกียก โอ้ไม่สามแล้ว <laughs> สี่ห้าทีเลย โอ้อันนี้มาแล้ว เอ๊ะมัน ไอแขนไมโครนี่มันบังอะไร อู้อู้ อู้ อู้ ขับโหดมาก โอ้โอ้ยพังพังพัง ใจเย็นเลยเดี๋ยวต้องแก ขาดทุน นี่มาชมคันนี้ครับ สามเอ็มตัวนี้ โอ้ มันย้อนแสงไหม เฮ้ยเอียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ยกล้อครับ โอ้สายควัน โอ้ดูควันดิ โอ้โหยกล้อหน่อย นี่ <laughs> เออไอ้โบ๊ทบอกไม่ได้เรื่องเลยเอ้ยไอ้บอส
ตัวเอง กว่านี้อีก
อันนี้กี่แรงมานี่ สองสี่ป่ะ
สองหก
สองหก ใช่เหรอสองหก มันเป็นไรเมื่อกี้ ปลาโบกี้ไปแล้วมั้งอ่ะ โอ้ย ขับเป็นหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยลงไปข้างล่างเลย ลงไปข้างล่างเลย ดู เออ โอ้โหพังพังงานนี้พัง <laughs> รอหน้าไปหมดแล้ว มาอีกแล้วครับสายหลอนสายหลอน สองหกศูนย์ครับ เจ โอ แปด ซี ปั๊มใหญ่ เฮ้ย พอแล้วเหรอ โอ้เอียงก็นี่ โอ้ยเต็มเลย ไม่ไม่ล่วงครับ โอ้โหเหลือเต็มกระบะเลยครับ นี่ คันนี้เหมือนยกดำไม่สูงเท่าไหร่ครับ เทดินไม่ค่อยออก ถอยเอก เหลือประมาณสองโมงกี่ครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายกับเจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี ครับผม หกสูบคอมเร็ว ตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้าครับ ยี่สิบสองตัน ฝันไม่มีครับมีแต่เหงือก โอ้ยตกใจหมด